ช่วยไปบอกเขาว่าช่วยตามหาเพื่อนหน่อยเพื่อนหายไป พอเวลามันเลยถึงมาสัก 11 โมงเกือบเที่ยงเนี่ยก็มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งก็เดินเข้ามาบอกว่าเจอแล้วเจอแล้วเจออยู่ที่ชายหาดนะครับ
ครับ
แต่ว่าสภาพที่เจอก็คือไร้วิญญาณแล้วก็คือเสียชีวิต
เฮ้ยตายเลยเหรอ
ตายเลยครับ ผู้ชายคนนี้เริ่มเปลี่ยนไปสีหน้าเริ่มซีดเริ่มคล้ำแล้วค่อยๆย่อตัวลงมาหาเขานะครับผู้ชายคนนั้นเอามือเนี่ยดึงหัวออกจากบ่าครับ
เฮ้ย สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุและแน่นอนครับในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเรายังคงมีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญจากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีจากโซเชียลให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยครับและก็ต้องบอกคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกครั้งด้วยนะครับว่าทุกเรื่องที่คุณผู้ชมจะได้ฟังในต่อไปนี้คุณผู้ชมไม่ต้องใช้ดุลยพินิจและก็วิจารณญาณในการตัดสินในการรับฟังด้วยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลทางรายการอยากให้ทุกท่านนั้นได้ฟังในทิศทางของความบันเทิงซะมากกว่าครับ และในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญของเรานั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยหนึ่งในนักเล่าเรื่องผีจากโซเชียลนั่นก็คือคุณต้องนั่นเองครับสวัสดีครับคุณต้องครับ
สวัสดีครับพี่แจ๊คครับ
โอ้โหเราส่วนมากยกหูคุยกันวันนี้ได้มีโอกาสเจอกัน
ยกหูคุยกันใช่ ครับ
นะครับถ้าพูดถึงเรื่องผี
ครับ
ความเชื่อส่วนตัวเต็ม 100% ให้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ผมให้100เลย
เต็มร้อยเลยฮะ
เต็มร้อยเลยใช่ครับ
เชื่อเลยว่าผีมีอยู่จริงอย่างแน่นอน
ใช่ครับใช่ครับ
จากหลายๆประสบการณ์
ใช่ครับ
วันนี้เนี่ยคุณต้องมาพร้อมกับประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับทริปในความทรงจำ
ใช่ ใช่ครับพี่แจ็ค
เล่าให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังหน่อยฮะเรื่องนี้เป็นยังไง
ได้ครับได้ครับก็เรื่องนี้จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่รุ่นพี่ท่านหนึ่งเล่าให้ฟัง
ครับ
นะครับรุ่นพี่ท่านนี้มีอายุค่อนข้างมากแล้วครับซึ่งเรื่องเล่าเรื่องนี้ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยน่าจะประมาณสัก 20-25 ปีที่แล้วเลยพี่แจ๊ค
โอเคครับ
แล้วทีนี้เนี่ยทริปเนี้ย เกิดขึ้นได้ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปในสมัยนั้นนะครับ มันมีที่สถานที่ท่องเที่ยวที่เปิดซึ่งเป็นเกาะต่างๆเนี่ย บางเกาะเพิ่งเปิดตัวขึ้นมา
ครับ
คนมันก็จะไม่ค่อยเยอะนักท่องเที่ยวก็จะน้อยเป็นต่างชาติส่วนมาก
ครับ
กลุ่มของรุ่นพี่เนี่ยเขาก็เลยคิดที่จะไปที่นี้
ไปเที่ยวกัน
ไปเที่ยวกันที่เกาะแห่งนี้นะครับ
ครับ
แล้ว การไปเที่ยวเนี่ยก็ใช้ในเรื่องของ เขาไม่ไปนอนที่รีสอร์ทที่บังกะโล
ครับ
ใช้การกางเต็นท์แล้วก็แคมปิ้งกันคือวัยรุ่นนะครับในสมัยนั้น
เออ เน้นแบบธรรมชาติอืม
ใช่ใช่เน้นธรรมชาติครับ
ครับ
พอถึงวันเดินทาง ไปถึงที่ตัวเกาะเนี่ยนะครับ plan กันไว้ว่า จะไปนอน กันที่หาดหาดหนึ่ง
อืม
ซึ่งหาดหาดนี้เป็นหาดที่อยู่ค่อนข้างที่จะไกลจากหาดหลัก
ครับ
แล้วก็จะไปอยู่ที่นั่นกันประมาณ2คืน
อืม
นะครับแต่คืนแรกเนี่ยก็นอนที่หาดหลักนั่นแหละครับเพราะว่ามันมาถึงช่วงเวลาเย็นละ
ครับ
นะครับคืนแรกก็ผ่านไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับคืนที่2กลุ่มเนี่ยก็ได้ย้ายไปที่หาดที่ต้องการที่จะไปพี่แจ็ค
ไปปลีกวิเวกเลยรอบนี้เออๆ
ไปปีกวิเวกเลยไปปีกวิเวกเลย รุ่นพี่ผมบอกว่าณขณะนั้นเนี่ยนะครับนักท่องเที่ยวน้อยมาก
ครับ
แทบ จะเป็นกลุ่มกลุ่มเดียวของรุ่นพี่เลยที่อยู่
อืม
ตรงนั้น
อีกอย่างคือมันเป็นหาดรองด้วยมันไม่ใช่หาดหลักเออ
เป็นหาดรองใช่ครับเป็นหาดรองเลยครับซึ่งมันอยู่ท้ายเกาะเลยพี่แจ็คหาดนี้นะครับแต่ว่ารุ่นพี่ผมบอกว่าน้ำทะเลค่อนข้างสวยหาดทรายขาวละเอียดน่านอนมากน่าแคมปิ้งมากโอเคทุกคนก็ตกลงที่จะนอนกันที่นี่
ครับ อืม ครับ
แล้ว พอเวลาล่วงเลยเข้าช่วงเย็นใช่ไหมครับก็มีการเตรียมของแคมปิ้งอะไรปกติกางเต็นท์
ครับ
แต่คราวนี้กิจกรรมของการแคมปิ้งเนี่ยดำเนินไปเรื่อยๆจนกระทั่งเวลาประมาณสักทุ่มหนึ่งทุ่มกว่าๆ
อืม
ฝนมันเริ่มตั้งเค้ามา
อืม
อากาศเริ่มคือลมแรงขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
ทุกคนในกลุ่มก็เลย ตกลงกันว่า จะย้ายสถานที่กางเต็นท์จากเดิมที่กางอยู่ที่หาด
ครับ อืม
นะครับก็เลยเดินหาเหมือนกับว่าหาที่ร่มๆหลบฝน
ครับ
เพราะดูแลตกแน่นอนแจ็ค
ครับ
ทีนี้ก็แยกกันเป็น2กลุ่มครับ4คนก็เดินหาอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
อีก2คนก็เดินหายไปกัน6ท่าน
ครับ
ครับ ก็เดินหาอีกฝั่งหนึ่งจนกระทั่งไปเจอคล้ายๆกับขนำ เป็นคล้ายๆกับลักษณะกระท่อมหลังคามุงจากที่ชาวประมงเขาเอาไว้พักเวลาหาปลาครับพี่แจ็ค
อืม ครับครับ
ใช่ไหมสุดท้ายเนี่ย ก็ได้ละไอ้ขนำนี่แหละเรามากางเต็นท์กันตรงนี้
อืม ครับ
นะครับ4คนก็เลย โยกของจากตรงเนี้ยไปอยู่อีกจุดกางเต็นท์ใหม่ว่างั้นเถอะนะครับ
ครับ
แล้วทีนี้ สักพักหนึ่ง2คนที่ไปทางอีกฝั่งหนึ่ง
อา
เดินกลับมาที่กลุ่มเลยบอกว่าเฮ้ย เจอละ
อืม
เจอบ้านหลังหนึ่ง
โอ้โฮดีกว่าขนำอีกนะ
ดีกว่าเยอะเลยแต่เป็นบ้านร้างนะเว้ยประมาณนี้นะครับทุกคนก็อ่ะงั้นไปดูกันเพราะว่าฝนมันเริ่มลงเม็ดลงมาพี่แจ็คก็ไปดูกันครับสรุปว่าบ้านที่ไปเจอเนี่ยเป็นบ้านร้างจริงๆแล้วประตูหน้าบ้าน
เออๆ ครับ อืม อืม
ถูกล็อกด้วยแม่กุญแจไว้
ครับ
คราวนี้ก็เกิดการโต้แย้งแล้วเฮ้ยบ้านมันล็อกมันเข้าไม่ได้
เออ
อีก2คนนะด้วยความที่ คืออยากจะนอนหลบฝนดีๆอ่ะเดินมาเจอบ้านแล้วนอนฟรีในบ้านอ่ะ
เออ ครับ ครับ
เฮ้ยงัดเลยไหม
ไม่นะเหรอ
รุ่นพี่ผมเนี่ยก็แย้งเลยว่า เฮ้ยไม่งัด
ครับ
คือมันจะใครไม่เห็นก็แล้วแต่แต่ว่ามันไม่ดีประมาณนี้แต่ว่าเพื่อนสองคนนั้นด้วยความที่คะนองมากแล้วก็อาจจะด้วยฤทธิ์ที่ดื่มเข้าไปบ้างนะครับ
อื มๆ ครับ อืม
งัดเลย
อืม
ไปงัดหน้าต่างด้านข้างครับพี่แจ็ค
ครับ
จนเข้าบ้านไปได้ทีนี้มันก็เกิดการโต้แย้งกันระหว่างสองกลุ่มละเพื่อนกันนะ
อืม
กลุ่ม4คนก็บอกว่าไม่ยอมในบ้านเด็ดนอนในบ้านเด็ดขาด
เออ
เพราะว่ามันดูไม่ดีมากๆมันบุกรุกใช่ครับ
บุกรุกเลยนะเออๆ
ก็เลยโทษนะครับถ้าจะนอนก็นอนไป2คน
ครับ
เดี๋ยวพวกข้าเนี่ยไปนอนที่กลางเต็นท์ที่ขนำแล้วกัน
อืมๆ
โอเคก็แยกกันนอนนะครับพี่แจ็คอันนี้ฝนเริ่มตกหนักลงมาเรื่อยๆนะครับ เวลาดึกละ ล่วงเลยไปจนดึกละ
ครับ
คราวนี้ฝั่งที่อยู่ทางกระท่อมมันนอนไม่ได้เพราะว่าฝนมันตกหนักมากๆพี่แจ็ค
อืม
ก็มีการคุยกันไป ปิ้งย่างกินกันไปนะครับคุยกันไปเรื่อยๆตามภาษาเพื่อนนะฮะ
ครับ
สักพักใหญ่มีเสียงโวยวายจากทางนู้น
ที่อยู่กัน2คนเออ
ถูก ครับเพราะว่าระยะห่างจากตัวกระท่อมกับตัวบ้านเนี่ยประมาณสัก 80-100 เมตรไม่ได้ไกลกันมากแต่มันเป็นสวนมะพร้าวพี่แจ็คตรงนั้นด้านหลังนะครับ
ครับๆๆ
แล้วทุกคนก็ตกใจเพราะเสียงที่มันโวยวายเป็นเสียงร้องแบบ โวยวายค่อนข้างที่จะเอิกเกริกพอสมควร
เออ
ฝนตกหนักๆได้ยินนะพี่แจ็ค
ครับ
เพื่อนทั้ง4คนก็เลย กลูกันไปทางนู้นเพราะเป็นห่วงเพื่อน
อืม ครับ
นะครับสุดท้ายเนี่ย ไปถึงบ้านพี่แจ็คไม่มีใครอยู่ในบ้านละ
อ้าวเออ
เพื่อน2คนหายไป
ครับ
ก็เลยตามเสียงร้องวิ่งเข้าไปตามเสียงร้องตากฝนกันไปนะพี่แจ็คฝนก็ตกตลอดเวลาเลย ตามเสียงร้องเข้าไปจนกระทั่งไปเจอเพื่อนคนหนึ่ง
ครับ
นั่งอยู่นะครับก็
1 ใน2คนนั้นเหรอเออๆๆๆ
1 ใน2คนนั้นใช่ นั่งอยู่ครับแล้วลักษณะการนั่งก็คือนั่งกอดเข่า
ครับ
ก้มหน้าแล้วก็พูดประมาณว่ากูกลัวแล้วโทษนะฮะไม่เอาแล้วกูกลัวแล้วอย่าเข้ามากูกลัวแล้วเพื่อนไปจับตัวเนี่ยพูดง่ายเลยก็คือ
อืม อืม
อาการเนี่ยมันคืออาการคนที่เสียสติไปละ
เออครับ
ถึงกับต้องหามกันมาที่จุดกลางเต็นท์ที่กระท่อมนะครับ เสร็จปั๊บช่วยคนแรกได้
ครับ
นะครับก็ทิ้งเพื่อนไว้ดูแล ก็ออกตามหาที่เหลืออีก2ท่านก็ออกตามหาครับออกตามหาเพื่อนอีกคนหนึ่งซึ่งไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนเสียงก็เงียบไปละท่ามกลางฝนที่ตกหนักๆนะครับพี่แจ็ค
ครับ ครับ
หากันจนกระทั่งรุ่นพี่ผมบอกว่าน่าจะเกือบสว่างนะตี 4กว่าๆเกือบตี 5ได้
ครับ
เมื่อเริ่มมีชาวบ้านเริ่มมีเขาเริ่มออกมาทำมาหากินเริ่มทำกิจวัตรแล้วครับ
อา
ก็ช่วยไปบอกเขาว่าช่วยตามหาเพื่อนหน่อยเพื่อนหายไป ก็ตามหากันจนต้องไปแจ้ง เหมือนกับผู้ใหญ่บ้านณขณะนั้นนะครับ
คือหมายถึงว่าชาวบ้านช่วยหาก็หาไม่เจอ
ช่วยหาไม่เจอ
โอ้โฮ
หาไม่เจอครับ
อืม
จนกระทั่ง 10 โมงเช้าก็แล้วก็ยังหาไม่เจอ
ครับ
พอเวลามันเลยถึงมาสัก 11 โมงเกือบเที่ยงเนี่ยเจอละ
อืม
ก็มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งก็เดินเข้ามาบอกว่าเจอแล้วเจอแล้ว
ครับ
เจออยู่ที่ชายหาดนะครับ
ครับ
แต่ว่าสภาพที่เจอก็คือไร้วิญญาณแล้วก็คือเสียชีวิต
อุ๊ยตายเลยเหรอ
ตายเลยครับ
คือถ้าเจอในสภาพที่เสียสติสติแตกยังพอเข้าใจได้แต่นี่คือเจอตอนตายแล้ว
ใช่ ใช่ครับก็คือศพเนี่ยลอยมาที่ชายหาดแล้ว
อุ๊ย
ก็สันนิษฐานกันว่าน่าจะ น่าจะวิ่งลงน้ำครับ
เหมือนหนีอะไรบางอย่าง
ใช่
แล้ววิ่งลงไปในทะเล
ใช่ครับ
โอ้โฮ
ทีนี้ก็เลยเกิดเรื่องวุ่นวายเลยเพราะว่ามีคนเสียชีวิตใช่ไหมพี่แจ๊คตำรวจเอ่ย
อืม
กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกอย่างมันต้องเป็นเรื่องของอันนั้นเป็นเรื่องของกฎหมายแล้วครับ
ครับ
ดำเนินการกันไปสุดท้ายเนี่ยเจ้าเพื่อนคนที่รอดชีวิตเนี่ย
ครับ
ได้สติกลับมานะครับที่โรงพยาบาลอันนี้คือกลับมาที่ฝั่งแล้วนะพี่แจ๊ค
ครับ
ก็ถามกันว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ
เออ
มันเกิดอะไรขึ้นถึงมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ครับ
เพื่อนของรุ่นพี่ท่านนี้ก็เลยเล่าให้ฟังว่า ในขณะที่เขาเข้าไปนอนในตัวบ้านนะครับ
อืม
ก็นั่งคุยนั่งดื่มตามปกติจนแยกย้ายกันนอนครับ
ครับ
แต่เป็นการนอนคนละมุมนอนคนละมุมไกลกัน
ครับ
นะครับ ระหว่างที่นอนหลับอยู่เนี่ย รู้สึกอึดอัดเหมือนกับว่ามันนอนไม่ได้มันอึดอัด
ครับ
ลืมตาขึ้นมานะครับเขาเห็นผู้ชายคนหนึ่ง
อืม อืม
ยืนค่อมตัวเขาอยู่
อืม
ณเวลานั้นเนี่ย เพื่อนรุ่นพี่เขาบอกว่า ไม่ได้นึกว่าเป็นผีเลย
ครับนึกว่าเป็นเจ้าของบ้าน
ตอนนั้น นึกว่าเป็นเจ้าของบ้าน
เออ
หรือเป็นญาติเจ้าของบ้านประมาณนี้นะครับ
ครับ
เขาก็เลย กุลีกุจอลุกขึ้นมาขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้ามา
อืม อืม
ผมเห็นฝนตกหนักหลบฝนอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
แล้วในขณะที่พูดขอโทษอยู่นั่นนะครับตาก็ชำเลืองไปเห็นจุดที่เพื่อนนอน
อา
ก็เห็นผู้ชายคนคนเดียวกันกับที่เขาเห็นอยู่
อุ๊ย
แต่ยืนทับบนหน้าอกเพื่อนอยู่ครับ
คนเดียวกัน
คนเดียวกัน ด้วยความที่อึ้งมากเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นก็มองไปมองมาถูกต้องไหมครับพี่แจ็ค
ครับ
คราวนี้กลับมามองโฟกัสที่ผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้เริ่มเปลี่ยนไป
อืม
นะครับสีหน้าเริ่มซีดเริ่มคล้ำ
ครับ
นะครับแล้วค่อยๆย่อตัวลงมาหาเขานะครับค่อยๆย่อตัวลงมาจ้องหน้าเขาแล้วก็
เออๆ
สิ่งสุดท้ายที่ทำให้ชายทั้งสองคนสติหลุดเพราะว่าผู้ชายคนนั้นเอามือเนี่ยดึงหัวออกจากบ่าครับ
อุ๊ย เอามือดึงหัว ออกจากตัว
ออกจากบ่าใช่แล้วก็ยืนเหมือนมาหลอกอะพี่
เออ โอ้ครับ
เหมือนประมาณว่ามึงเข้ามาบ้านกูทำไมประมาณนี้
เออๆ
นะครับหลังจากนั้นก็เขาบอกว่าภาพตัดไปเลยเขาวิ่งเตลิดแล้วก็ไม่มีสติอีกเลย
ครับ
จนกระทั่งเกิดเหตุอย่างที่ผมบอกว่าเพื่อนอีกคนหนึ่งคงจะหนีลงทะเลแล้วก็ทำให้เสียชีวิตไป
ครับ
ครับพี่แจ็คครับ
เออแล้วตอนหลังได้ทราบไหมครับว่าประวัติความเป็นมาของบ้านหลังนั้นน่ะ
ประวัติของตัวบ้านทางรุ่นพี่ไม่ได้เล่าไว้ว่าบ้านนี้เกิดเหตุอะไรขึ้นนะครับเพียงแต่บอกว่า
เออ ครับ เออ
ครั้งแรกที่เจอคือเป็นบ้านร้างแล้วก็ถูกล็อกแม่กุญแจเอาไว้ด้านนอก แค่นั้น
คือตั้งใจที่จะไปเที่ยวสนุกๆกับเพื่อน
ใช่ ใช่
ก็คือเข้าใจอารมณ์วัยรุ่นนะ
ครับใช่ครับ
ในการที่จะไปหาที่ในการกางเต็นท์
อือฮึ
ไปหาธรรมชาติปลีกวิเวกเพราะกลางคืนแน่นอนว่าเขาจะมีการมีตติ้ง
ครับ ใช่พี่
เผื่อไปเสียงดังรบกวนคนอื่น
ครับ
ตอนแรกเนี่ยคือถ้านอนอยู่ที่แรกหาดหลักมันก็คงจะไม่เกิดปัญหานี้เกิดขึ้นหรือสมมุติว่าถ้าฝนมันตกจริงๆผมว่ามันยังมีที่พักหรือว่าที่หลบฝนคอยรองรับแต่ปัญหาก็คืออยากปลีกวิเวกมาเจอมาตามหาเป็นหาดรองซึ่งมันห่างไกลจากผู้คนกลายเป็นว่าพอฝนตกมา
ใช่ ครับใช่
ไปเจอบ้านไอ้บ้านหลังนี้เนี่ยแหละที่มันน่าจะเป็นปัญหาว่าบ้านของใครมันเคยมีประวัติอะไรอยู่ที่นั่นหรือถ้าสมมุติว่าบ้านหลังนี้ไม่เคยมีประวัติอะไรเลยเราเคยได้ยินกันไหมครับว่าสิ่งปลูกสร้างไหนก็แล้วแต่ ที่มีการสร้างขึ้นมาโดยฝีมือมนุษย์และไม่มีกลิ่นอายของความเป็นคนเป็นมนุษย์เข้าไปอยู่
ครับ
สิ่งเหล่านี้สัมภเวสีเนี่ยจะเข้าไปสิงสู่อยู่แทนในบ้านหลังนั้นเหมือนกับศาลพระภูมิร้าง
อืม อาครับใช่
ที่ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
สัมภเวสีก็จะเข้าไปอยู่แทน
ครับ
แต่ถ้ามองอีกแง่มุมนึงว่าเฮ้ยบ้านหลังนี้เขามีเจ้าของบ้านล่ะ
อืม
และเจ้าของบ้านเขาอาจจะเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้
ครับ
แต่ถ้าคิดเอาเองว่าถ้าเจ้าของบ้านเสียชีวิต แล้วมาให้เห็นลักษณะเนี้ย ผมว่าน่าจะมีเหตุผลเดียว โดนฆาตกรรมหรือว่าอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้
ผมก็มองว่าอย่างนั้นมากกว่าซึ่งทุกคนก็วิเคราะห์ว่าเป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่า
เออ ครับ
ลักษณะที่มาก็คือแรงมาก
มาแรงจริงมาแรงจริงคือไอตอนที่ยืนสองคนยืนสองฝั่งยังแค่นั้นก็หลอนแล้วนะแต่นี่คือตั้งใจมาหลอกให้ขนหัวโกรนขนหัวลุกเลยนะครับส่วนตัวมีโอกาสได้ไปออกทริปอย่างนี้บ้างไหมฮะ
แรง ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ก็มีบ้างครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มีครอบครัวแล้วก็น้อยๆลงแล้วครับ
เบาๆลงอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ช่วงวัยรุ่นน่ะผมว่าทุกคนเป็นหมดแหละ
เบาๆลงแล้วใช่ครับ อยู่แล้วเป็นหมดแล้วอยู่แล้วใช่ครับพี่
อยากไปอยู่กับเพื่อน แน่นอนนะครับว่าการที่เราไปณยังสถานที่ที่มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้แล้วต่างที่ต่างถิ่นน่ะ สิ่งหนึ่งที่เราควรคิดไว้ในใจเลยนะเคารพสถานที่ไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็แล้วแต่อย่าทำอะไรที่มันข้ามเส้นจนเกินไป
ใช่ครับ
นะครับผลสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวลักษณะแบบนี้ ให้เป็นเรื่องเล่าให้เราได้ฟัง กันอยู่บ่อยครั้งนะฮะผมเชื่อว่าหลายๆท่านคงไม่อยากจะมีประสบการณ์แบบนี้ในการที่อยากไปเที่ยวแล้วไปเจอเรื่องราวแบบนี้นะฮะ
ถูกต้องครับถูกต้อง ถูกต้องครับ
เอาละครับคืนนี้สถานีผีดุของเราขอบคุณแขกรับเชิญคุณต้องด้วยนะครับขอบพระคุณครับแล้วก็ฝากคุณผู้ชมไปด้วยครับสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกันแบบเห็นหน้าแบบนี้นะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยครับที่ Channel Thairath Online ครับและทุกค่ำคืนวันศุกร์เรามีนัดเจอกันล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญครับส่วนสัปดาห์หน้าแขกรับเชิญจะเป็นใครนั้นพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับวันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนครับส่งคุณผู้ฟังทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกก็แล้วกันครับเจอกันใหม่วันศุกร์หน้า 4 ทุ่มตรงวันนี้ลาไปแล้วราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ ขอบคุณครับคุณต้องครับ
ขอบคุณครับพี่